โอนแล้วเงินไร่ละ 1,000 รอบล่าสุด เงินช่วยเหลือชาวนารอบที่ 9 ธกสโอนเงินเข้าบัญชีแล้ว ทันใช้ช่วงสงกรานต์ โดยนายพงษ์พันธ์จงรัก รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเปิดเผยว่าธกสได้โอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยวันที่ 10 เมษายน 2567 เป็นการโอนรอบที่ 9 จำนวนกว่า 8,500 ครัวเรือนเป็นเงิน 60 ล้านบาท ธกสได้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงไปแล้วได้แก่ รอบที่ 1 ระหว่างวันนี้ 28 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2566 รอบที่ 2 วันที่ 18 ธันวาคม 2566 รอบที่ 3 วันที่ 27 ธันวาคม 2566 รอบที่ 4 วันที่ 19 มกราคม 2567 รอบที่ 5 วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 รอบที่ 6 วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 รอบที่ 7 วันที่ 1 มีนาคม 2567 รอบที่ 8 วันที่ 20 มีนาคม 2567 ร่วมกับการโอนเงินรอบที่ 9 สามารถให้ความช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้ว 4.67 ล้านครัวเรือนเป็นเงินถึง 53,288 ล้านบาท